ค่ะวันนี้ก็จะมาพูดในเรื่องของปัญหาของคนตกงานในยุคนี้ หรือแม้กระทั่งหนุ่มสาวเองที่เพิ่งเรียนจบปริญญาตรีนะคะ แต่ไม่มีงานทำทำยังไงดี ก็ง่ายๆเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราอาจจะต้องพยายาม take course นะคะในการหาคอร์สดีๆเรียนเพื่อพัฒนาตัวเองนะคะ เชื่อเถอะว่าถ้าเรามีความสามารถมากพอนะคะ ยังไงเราสมัครงานเราได้แน่นอนอยู่แล้วนะคะ ข้อที่สองเลยนะคะก็คืออย่างสมมติว่าเรามีโอกาสในการหารายได้ได้หลากหลายทางอยู่แล้วนะคะ เริ่มต้นกับอะไรที่มันง่ายๆแล้วเรารู้สึกว่าเราเราทำได้นะคะ ข้อที่สามเลยก็คืออยากจะฝากไว้ว่าให้เราลองเริ่มต้นพาตัวเองเข้าไปสู่วงต่างๆ ที่ไม่ใช่แค่วงของเรานะคะ อย่างน้องๆเองที่เพิ่งเรียนจบปริญญากันมานะคะ น้องอาจจะมีคนรู้จักเป็นในหมู่เพื่อนหมู่อาจารย์เท่านั้น เพราะฉะนั้นการที่น้องจะเพิ่ม connection ได้ทำยังไงก็ต้องเอาตัวเองไปอยู่ในวงอื่นๆ สิ่งที่เราเป็นอยู่ในปัจจุบันนี้มันเกิดขึ้นจากสิ่งที่เราสะสม connecting dot เมื่อในอดีต ถามว่ามันคืออะไร อย่างสมมติว่าเราเป็นในวงนี้เราก็จะได้รู้จักคนเพิ่มขึ้น ไปในวงนี้ก็จะได้รู้จักคนเพิ่มขึ้น มันก็คือการขยายวง connection ของเราเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่ายุคนี้นะคะ know how ไม่สำคัญเท่า know who นะคะ การเราการที่เราเพิ่ม connection ของเราไป มันมันได้ประโยชน์กับเราในทุกมิติในอนาคตจริงๆ แล้ววันหนึ่งผ่านไปเราจะรู้สึกขอบคุณตัวเองมากๆนะคะ ฝากไว้นะคะ ตกงานก็ไม่ใช่เรื่องยากนะคะ ตกงานก็หาอะไรทำนะคะ คนยังไม่มีงานก็แค่เปิดใจนะคะ ลองหาอะไรใหม่ๆทำ ลองเสริมสร้างโอกาสให้กับตัวเองด้วยเม็ดเงินลงทุนที่น้อยนิดนะคะ มันก็เป็นการพัฒนาตัวเราได้ในอนาคต ขอบคุณค่ะ